เพราะฉะนั้นเรามาแต่งหน้ารับปีใหม่ที่จะเป็นปีที่ดีกว่ากันเถอะปลอบใจตัวเองเวอร์
Who I hang out with lately, you don't gotta know. You don't have the right to care anymore. Some nights I'm in
แต่ว่าขนคิ้วเราก็แอบบางอยู่นะ ก็อาจจะยากนิดนึง อาจจะต้องใช้วิธีการเขียนช่วย สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Piyapeauty Makeup นะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งช่องเราไว้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะจ๊ะเอาล่ะค่ะทุกคนวันนี้นะ เราจะมาแต่งหน้าตามเทรนด์ในปี 2021 กันจ้า ก็เดือนธันวาคมแล้วนะ ปีใหม่อีกแล้วรู้สึกผ่านไปเร็วมากเลยแบบเป็นปีที่เคลื่อนตัวน้อยมาก เพราะว่าติดโควิดต่างๆเนาะ เพราะฉะนั้นเรามาแต่งหน้ารับปีใหม่ที่จะเป็นปีที่ดีกว่ากันเถอะปลอบใจตัวเองเวอร์ วันนี้นะเลือกใช้เครื่องสำอางที่ราคาเป็นมิตรด้วย ซึ่งก็คือแบรนด์ Beneficial จาก Oriental Princess นั่นเองจ้า แบรนด์นี้เนี่ยปฏิเสธไม่ได้ว่าเขามีเครื่องสำอางแบบครบวงจรผิว ผมปากจบที่นี่จริงๆ ก่อนจะไปดูลุคนี้นะคะ ดิฉันก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะ สวยไม่สวยขอไลค์ไว้ก่อน ทางเรานะคะก็ได้มีการศึกษามาแล้วว่าเทรนด์การแต่งหน้าปีหน้ามันจะเป็นประมาณไหน เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังก่อนนะ เทรนด์การแต่งหน้าของปีหน้าเนี่ยก็จะเป็นเน้นการทาตาแบบ glossy แบบว่าเอาลิปกลอสมาแต้มหรือว่าอายแชโดว์ครีมอะไรอย่างเงี้ย การกรีดอายไลเนอร์แบบสีสันสดใส หรือถ้ายังไม่มั่นใจมากพอเนี่ยก็เป็นการกรีดอายไลเนอร์สีดำแบบเส้นเล็กๆบางๆ แล้วก็แบบตวัดไปหางตาขึ้นแบบเก๋ๆเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องถึงกับโห cat eye แบบสมัยก่อน แต่จริงๆมันก็ค่อยๆเปลี่ยนมานานนะไม่ได้แบบถ้าลองสังเกตเนี่ยมันจะค่อยๆบางลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะและการแต่งผิวแบบ bare skin <laughs> ปากเป็นไร bare skin แบบดูเหมือนไม่แต่งมากที่สุดแบบเห็นกระเห็นรอยผิวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยให้ดูแบบ natural look อะแล้วก็เขาบอกมาว่าเทรนด์สีแก้มในปีหน้าเนี่ยมันคือสีชมพู ปกติเราจะแบบเฮ้ยส้มแดงหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าปีหน้าเนี่ยเฉดสีชมพูเดี่ยวๆเนี่ยมาแรงมากอะอันนี้ก็ต้องลองดูนะว่าแบบมันจะเข้าไหม ส่วนคิ้วเนี่ยนะคะต้องปัดแบบฟูฟูแบบเรียงเส้นคือขนเป็นขนเลย แล้วก็เขียนให้น้อยที่สุด แต่ว่าขนคิ้วเราก็แอบบางอยู่นะ ก็อาจจะยากนิดนึง อาจจะต้องใช้วิธีการเขียนช่วย พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยจ้า Step ที่ 1 นะคะ ก็คือการลง Makeup Base นั่นเอง ป๊อปใช้ Beneficial Instant Brightening Makeup Base SPF 25 ค่ะ เป็น base คุมมัน เน้นคุมมันเลย แล้วก็ทำให้ผิวดูแบบสว่างขึ้น bright ขึ้น เขามี 2 เฉดสีด้วยกันนะคะทุกคนก็คือเบอร์ 01 กับเบอร์ 02 นะ เบอร์ 01 เนี่ยจะเป็น natural pink ออกขาวอมชมพู แล้วก็เบอร์ 02 เนี่ยเป็น natural beige เป็นโทนขาวเหลืองนะ ซึ่งเราใช้เป็นเบอร์ 01 จ้า เขามีกันแดดมาให้ด้วยจ้าเธอ ก็คือ SPF 25 แล้วก็ใส่เป็นตัวบำรุงเข้ามาให้ด้วย เนื้อเขานะจะเป็น makeup base ที่เนื้อเนียนนุ่ม แล้วก็ปรับให้สีผิวเนี่ยดูสว่างดูฉ่ำ glow ขึ้น ตัวเนื้อเขาเนี่ยจะมีshimmer ผสมมาแบบเล็กน้อย แต่พอเราทาแล้วเนี่ยมันจะเป็น finishing ที่ matte นะคะ เขาช่วยควบคุมความมันได้ดีเลย แล้วก็ช่วยเบลอรูขุมขนเราได้ด้วย จะรู้สึกว่าแบบหน้ามันไม่มันอะแต่ว่ามันจะมีความวาวเล็กๆ ก็เป็นการเตรียมผิวให้แต่งหน้าในขั้นตอนต่อๆไปเนี่ยติดทนมากยิ่งขึ้น เขียนคิ้วนะคะ คิ้วคือหน้าต่างของหัวใจ <laughs> Beneficial Professional Brow Designer with Roll Applicator สี brow นะ 01 เป็นตัวดังของแบรนด์ Oriental Princess เลยนะจ๊ะ เนื้อเขาเนี่ยมันจะไม่นิ่มมาก แต่มันจะมีความแบบกึ่งกึ่งจะนิ่มจะแข็งทำให้เขียนง่ายแล้วก็เส้นคม ก่อนใช้เนี่ยก็คือเหลาก่อนเนี่ยจะได้เส้นที่แบบคมเวอร์ เขียนได้แบบง่ายแล้วก็ไม่รู้สึกระคายผิว โทนสีเนี่ยป๊อปชอบนะมันดูเป็นน้ำตาลธรรมชาติที่สวย แล้วก็ค่อนข้างติดทนด้วยมาพร้อมหัวแปรง applicator แบบนี้นะคะ ซึ่งทางเราก็จะแบบปัดคิ้วก่อน คิ้วบางๆนะคะทุกคน คิ้วสวยภายในไม่กี่วิ ถือว่ารวดเร็ว เดี๋ยวเราจะลงอายแชโดว์กันเลยนะคะ แต่ก่อนลงเนี่ย ขอใช้ cushion ที่จะใช้วันนี้นะ แตะบนเปลือกตาก่อนเป็น base Eye Shadow ค่ะ วันนี้ใช้ Beneficial Individualist Velvet Eye Color ค่ะ วันนี้นะเราใช้เป็นเบอร์ 3 เบอร์ 9 เบอร์ 25 แล้วก็เบอร์ 27 จัดเต็มไปเลย 4 เฉดสี ก็คือลุคนี้เดี๋ยวปอจะใช้เป็น Eye Color แทนตัว Gloss และกัน มันก็จะเป็นวาวคนละ feeling กัน ปอรู้สึกว่าอันเนี้ยเหมือนเขาทำใหม่ รู้สึกว่า pigment มันแน่นขึ้นและสีชัดขึ้นมาก คือเกินราคาเป็น Eye Shadow ที่ดีมากเลยนะ สีเขามีความแบบอินเตอร์สายฝอสุด สีแรกนะจ๊ะแล้วลงเบอร์ 21 มันเป็นสีแบบว่าออก silver แต่มีโทนชมพู ต่อไปนะคะสีเบอร์ 9 อันนี้จะออกแบบโทนแดงๆหน่อยลงให้ชิดขอบตามากที่สุด และน้องคนสุดท้ายเบอร์ 3 อันนี้จะออกโทนน้ำตาลเข้มเราจีทำการคัดบ้างกันนะจ๊ะ สีเดิมนะทีนี้เปลี่ยนหัวแปรงเป็นแบบแบนเล็กแนะนำว่าแบบก่อนใช้เนี่ยให้เคาะออกบนมือเรานิดนึงนะไม่งั้นเดี๋ยวแบบฝุ่นมันจะเลอะ และอายไลเนอร์นะทุกคนจะบอกว่าหัวเล็กมาก Beneficial Luxurious Multi Proof Pro Liner เป็นอายไลเนอร์สูตร Multi Proof เนื้อฟิล์มกันน้ำกันเหงื่อกันความมันแล้วก็ติดทนนานค่ะจะบอกว่าหัวแปรงเขาเรียวเล็กมากเล็กแค่ 0.01 มิลค่ะทุกคนเส้นนี้คมกริบเลยสีดำสนิทนะเข้ากับเทรนด์ที่เราบอกเลยก็คือต้องเขียนให้เล็กที่สุด เสร็จแล้วเราใช้ cotton bud ทำให้หางเขาแบบฟุ้งเล็กน้อยนะคะจะได้แบบนี้ เขียนออกมาได้เล็กมาก สังเกตเห็นว่าป๊อปจะเขียนแบบลอยจากหางตาขึ้นนิดนึงอะคือไม่ได้เขียนแบบโค้งตามตาแล้วก็ตวัดขึ้นเขียนแบบลอยๆตรงหางนิดนึงจะทำให้ตาดูเฉี่ยวขึ้นนะคะ ขนตาจ้ะวันนี้เราไม่ติดนะเราปัดเอา Beneficial Full Lash Fiber Mascara เป็นมาสคาร่าสูตรกันน้ำเขาบอกว่ามันจะไม่เลอะลงมาใต้ตาด้วยหัวแปรงเนี่ยไม่ใหญ่มากนะปัดง่ายเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะสะพรึงเบอร์ไหนนะทุกคน นี่เลยข้างที่ปัดแล้วฟูจ้างามจะบอกว่าเราเอามาปัดคิ้วด้วยนะคะ ปัดให้เส้นแบบดูชัดขึ้นนะ ลง cushion นะคะป๊อปใช้ Beneficial Perfect Cover Radiant Cushion SPF 50+ PA บวกบวกบวกสี Ivory นั่นเองจ้า จะบอกว่ารุ่นนี้นะคะ Made in Korea เลยนะจ๊ะ กันแดดสูงมากใส่มาให้ตั้ง SPF 50 บวก ก็คือไม่ต้องทากันแดดแล้วใช้ตัวนี้ตัวเดียวได้เลยนะ พร้อมบำรุงในตัวด้วย เป็น finish ที่เหมือนกับผิวจริง คือจะไม่ฉ่ำมาก มีความ matte เนื้อเขาออกแป้งๆนิดนึง คือไม่ต้องลงแป้งซ้ำก็ได้นะ เพราะว่าตัวเดียวลงตัวเดียวผิวกำลังสวย ไม่ต้องแป้งดีกว่า ปกปิดได้ดีเลยอะดูนะแม่ ตบ cushion เขาบอกว่าต้องตบแบบโอ้เจ็บต้องตบแบบคนเกาหลีตบแบบว่าแรงๆนิดนึง นี่สิวหายค่ะประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นสีออกโทนชมพูขาวชมพูนะรู้สึกว่าใช้แล้วหน้าผ่องมากทุกคนพกเติมระหว่างวันได้เลย นี่ค่ะลงครึ่งหน้านะคะให้ดูก่อน สัมผัสกับความเนียนแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนแบบเนียนมากแม่สถึบต่อไป blush on ค่ะ Beneficial Gradient Compact Cheek Color เป็นเบอร์ 04A นะคะ Tawny Gold ทุกคนเขาให้สีมาแบบ4สีจ้ามีส้มมีแดงตุ่นชมพูแล้วก็เป็นเหมือนไฮไลท์สีชมพูก็คือคุ้ม <laughs> เราจะใช้แบบรวมกันก็ได้หรือจะใช้แบบทีละสีก็ได้ ตัวนี้เขาได้รางวัลเลยนะคุณ Elle Beauty Award 2019 และ 2020 ถ้าเราปัดรวมๆกันเนี่ยเราก็จะได้ finish แก้มที่ดู glow glow เดี๋ยวเรานะคะจะใช้เป็นชมพูโทนฝั่งนี้นะคะ ไฮไลท์ถึกันหน่อยไฮไลท์ถึคือตรงนี้นะคะ <laughs> เราจะใช้แปรงแบบนี้อ่ะเราจะลงตรงโหนกนี่นะคะ โอ้ ไฮไลท์แบบสีชมพูมุกมากแล้วก็ลงตรงโหนกคิ้วด้วยหน้าวันนี้เราต้อง glow glow นิดนึงค่ะหัวตาหน่อย ฟาดเวอร์ Lips นะคะป๊อปใช้ Beneficial Lovely Velvet Mousse Tint ค่ะเบอร์ 3 สีนี้จะออกสีอิฐส้มน้ำตาลแล้วก็อมแดงด้วยสีสวยมากนะคะเป็นเนื้อกำมะหยี่เนื้อแบบออกมูสมูสนุ่มๆทาแล้วแบบว่าเป็น feel แบบสบายปากเนื้อแบบนี้มันก็แต่งได้ทั้งแบบคมชัดคือลงทั้งปากเลยหรือว่าเราจะทาแล้ว blend ให้ฟุ้งก็จะฟุ้งมากเป็น finish แบบกึ่ง matte นะคะแล้วก็มีบำรุงให้ชุ่มชื้นในตัวด้วย สวยอะฟุ้ง เราจะใช้สีเบอร์ 27 นะคะเติมตรงลายใต้ตาหน่อย ทำผมมาแล้วนะคะขอเติมกระนิดนึงแล้วก็จะเสร็จเลยลุคนี้ เล็กน้อยให้มันดูเหมือนผิวแบบ bare skin นึกออกไหม เป็นไงกันทุกคนเสร็จแล้วค่ะ เทรนในปี 2021 นะ จริงๆก็คล้ายๆกับช่วงนี้แหละ เพราะมันเป็นแบบมันก็ต่อเนื่องกันอะทุกคน แต่ว่าปอรู้สึกว่าจริงๆ bare skin เนี่ย คือเนื่องด้วยเราไม่มีกระไง ถ้าจะ bare skin ด้วยการโชว์รอยสิวก็ไม่ได้ป่ะ เราก็เลยจะต้องเติมกระให้ดูเหมือนว่าผิวเราเนี่ย bare skin นะคะ ถ้าชอบนะคะขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจนะ ต่อเติมสร้างกำลังใจในคลิปต่อๆไปให้เรา product ทั้งหมดที่ใช้ในวันนี้เนี่ยสามารถไปตำกันได้ที่ Oriental Princess ทุกสาขาเลย เดี๋ยวจะแปะชื่อราคาสีอะไรอย่างเงี้ยไว้ใน description นะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะ อยากดูลุคไหนก็ คอมเมนต์มาจ้า บ๊ายบายครับ